สวัสดีค่ะ เซลล์น้องเติ้ลนะคะ เป็นตัวแทนจากเต็นท์รถ NL Auto Car ค่ะ วันนี้ต้นก็มีรถมานำเสนอ 1 คันค่ะ เป็นรถ FORD RANGER XLT ปี 2018 ค่ะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2002 cc ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it.
ส่วนด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะคะ ให้มาพร้อมกับโลโก้ Ford ที่สวยงาม พร้อมคิ้วกระจังหน้าสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟนะคะ เจ้าคันนี้ให้มาเป็นไฟ LED ส่องสว่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
I got a team, I've been tied to the scene.
ส่วนภายในของเจ้าคันนี้นะคะ ให้มาเป็นระบบกระจกไฟฟ้า พร้อมกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วยค่ะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ให้มาเป็นคอนโซลสีดำสวยงามเลยนะคะ ส่วนระบบพวงมาลัยนะคะ ให้มาเป็นพวงมาลัยธรรมดา พร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าให้ค่ะ ส่วนระบบแอร์นะคะ ให้มาเป็นระบบแอร์ปรับมือค่ะ ส่วนระบบเกียร์นะคะคันนี้มาโดยเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดค่ะ ส่วนเบาะของคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าให้มาในโทนสีดำสวยงามแบบนี้เลยค่ะ นั่งนุ่มสบายเลยค่ะ
They want the best of me now, best of me now.
เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงให้มาโช้คคู่แบบนี้ใช้งานง่ายค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซี มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจรถนี้หรือต้องการดูรถเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูรถได้ที่ www.nl สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ